สองพี่น้องนั่งเฮ็ดการบ้านจ้ะ วันนี้วันอาทิตย์แล้วต้องทำการบ้าน โต๊ะหนังสือบ่ยอมเขียน <laughs> บ่ยอมนั่งเนาะค่ะ โต๊ะหนังสือน้อยเพิ่นบ่ชอบซั้น นั่งเฮ็ดหันหลังใส่กัน
พี่ใหม่ขออีกหนึ่งรอบนะ
ทำการบ้าน ทำการบ้านนะคะ ส่ง teacher เขาเอิ้นเนาะ
Teacher
Teacher เขาว่า
เรียกว่า teacher
เออ <laughs> โอ้ แต่สิ teacher teacher นะ เฮาเว้าบ่เป็น
ของขวัญ teacher พูดว่า teacher
สอนเฮาเนาะค่ะ เพิ่นบ่เอิ้นคุณครู เพิ่นเอิ้น teacher เฮามีการว่า
คุณครู teacher
เออ มีการว่าเฮานี่เว้าออกเสียงบ่ได้เด้ ของขวัญ <laughs> โอเค โอเคไหมคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทำการบ้านก่อนค่ะ ฟ้าฮ้อง